สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ HONOR X หก C ครับ เป็นสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Honor นะครับ เป็นมือถือที่ขายในเรทราคา สี่พัน บาทนะครับผม ในคลิปนี้ผมก็จะนำเข้ามาลองเล่นเกมลอง test เกมให้ทุกคนดูกันนะครับ ครั้งนี้แน่นอนครับเป็นคิวเกม ROV เดี๋ยวเรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ต้องยอมรับเลยนะครับว่าเป็นมือถือที่โอ้โหรุ่นเล็กเนาะแต่ว่าในเรื่องตัวฟีเจอร์ เอ ไอ เนี่ยมีมาให้ใช้งานครบเลยนะครับ วางจำหน่ายด้วยกัน สอง ความจุนะครับ จะมีตัว Ram หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ขายอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ แล้วก็ตัว Ram หก ROM สองร้อยห้าสิบหกกิกขายอยู่ที่ สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เป็นมือถือที่เน้นใช้งานครับผม เพราะว่ามาพร้อมกับสโลแกนที่ว่าถึกทนคุ้มพร้อม เอ ไอ ครับ ตกกระแทกไม่เป็นไร ใช้งานแบบสมบุกสมบันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ใครที่ต้องการมือถือแบบทนๆนะ ผมแนะนำเลยนะครับ ตัวนี้ในเรทราคาประมาณแบบ สามพัน สี่พัน บาทนะ คือโอเคเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเกม ROV เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัว patch เสริมเนี่ยผมดาวน์โหลดหมดแล้วนะ ดาวน์โหลดเสร็จหมดแล้ว ตั้งค่ากราฟิกนะครับผม ตัวชิปของเขาเนี่ยก็อันนี้แอบเสียดายเนาะ ตัวชิปอาจจะไม่ได้แบบแรงมากสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นตัว MediaTek Helio จี แปดสิบเอ็ด Ultra ครับทุกคน ภาพ เอช ดี ปรับสูงมากได้นะครับ การแสดงผลปรับได้ที่สูงนะ ปรับไปสูงมากยังไม่ได้นะครับ Particle เนี่ยสูงมากได้ แล้วก็ตั้งค่าสนามรบเนี่ยเปิด หกสิบ เอฟ พี เอส ได้ครับ ปรับได้แบบนี้เลย เอาจริงๆผมแนะนำให้ปรับกราฟิกแบบให้มันอยู่ในระดับที่เหมาะสมแล้วกันเนาะ แต่ว่าในการนี้เนี่ยเป็นการเล่น test ให้ดูนะครับ จะลองปรับสุดให้ทุกคนดูว่าเออมันเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าส่วนตัวผมได้ลองเล่นแล้วผมปรับให้มันอยู่ในระดับแบบกลางๆ อย่างเงี้ยมันก็โอ้โหเล่นได้ดีนะครับ แต่ถ้าปรับสุดเนี่ย บางช่วงบางจังหวะก็อาจจะมีแบบดึกดักดึกดักบ้างเนาะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
หอกของข้าจะนำมาซึ่งความยุติธรรม
เนี่ยครับ อันนี้เป็นการเลือกตัวละครแล้วก็ ช่วงเปิดตัวละครขึ้นมาเนี่ยก็จะมีดืดบ้างนะครับ วีโอ skin สิ อ่า ตัว video skin ก็เนี่ยครับ โอเค ดาวน์โหลดได้เนียนดี ทัดลื่นครับ สเปคการใช้งานของเขานะครับ ก็มาพร้อมกับหน้าจออยู่ที่ หกจุดหกหนึ่ง นิ้วนะครับ ความละเอียดก็เป็น HD Plus เนาะ refresh rate สูงครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์เลยตัวนี้ก็ให้มาดีครับ ตัวชิปก็จะเป็นตัว MediaTek Helio จี แปดสิบเอ็ด Ultra ครับ มาพร้อมกับ Ram หกกิกนะครับผม บวก Ram เพิ่มได้อีก หกกิก กล้องหน้า ห้า เมกะพิกเซลครับ กล้องหลัง ห้าสิบ เมกะพิกเซล แบตเตอรี่ ห้าพันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ตัวชาร์จเนี่ยเป็นชาร์จไว สามสิบห้า วัตต์ HONOR Super Charge ครับ ลำโพงเป็นลำโพงตัวเดียวอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ความแข็งแรงความทนทานก็คือ ในเรื่องการแบบกันกระแทกเนี่ยก็กันกระแทกเกรดระดับ ห้า ดาวเลยนะครับ มาตรฐาน เอส จี เอส เนาะแล้วก็กันน้ำกันฝุ่นได้ในระดับ ไอ พี หกสิบสี่ ครับ ก็เป็นการกันแบบละอองฝนตกฝนตกอะไรอย่างเงี้ยค้างคาวได้ครับ แต่ว่าจะเน้นไปในเรื่องการแบบตกการหล่นการกระแทกอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขารองรับการตกจากที่สูง หนึ่งจุดห้า เมตรเลยนะ ก็จะเป็นรุ่นที่แบบมาต่อยอดรุ่นก่อนหน้านี้ของเขานะครับ ในตัว HONOR X หก วี ตัวนั้นก็เป็นสมาร์ทโฟนที่ขายดีของทางแบรนด์เลย ตัวนั้นเป็นแบบเป็นตัวเริ่มต้นเนาะ ความแข็งแรงความทนทานนั้นก็แบบมีมาแบบจัดเต็มเลยนะครับ มาในครั้งนี้ มาในรอบนี้ก็จะเป็นตัว HONOR X หก ซี นะครับ มาต่อยอดความสำเร็จ แล้วก็ในส่วนของตัวหน้าจอเนี่ยก็จะเป็นตัวกล้องหน้าเจาะรูนะครับ เป็นจอ punch hole อยู่ตรงนี้ ถ้ารุ่นก่อนหน้านี้ของเขาจะเป็นตัวหยดน้ำนะครับ การแสดงผลเนี่ยครับดูโอเคครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ถือว่าคมชัดดี frame rate เนี่ยตอนนี้ก็จะอยู่ หกสิบ เนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงเริ่มเกมนะครับ แต่ว่าเอาเอาเข้าจริงๆนะเวลาเล่นเนี่ยอาจจะมีแบบ ร่วงลงมาแบบ สี่สิบ ปลายๆแบบ ห้าสิบ ต้นๆบ้างนะครับ ในส่วนของตัว frame rate ของเขา ผมก็แนะนำยังคงแนะนำนะครับว่าให้มันแบบปรับกราฟิกให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมแล้วกันจะได้เล่นแบบลื่นๆนะครับ แต่ว่าในครั้งนี้เป็นการ test แบบปรับสุด โอ้โห เสียงหัวเราะ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะชมเลยก็คือในเรื่องการจับสัญญาณเนาะ การจับสัญญาณดีครับ แล้วก็ ความร้อนคุมได้ดีครับ อืม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อันนี้คือ feeling ในช่วงที่เราไล่ฟาร์มของอยู่นะครับทุกคน ก็สบายๆครับ ชิวๆ frame rate ห้าเก้าหกสิบครับ ยังอยู่ใน จังหวะนี้อยู่ ยังอยู่ในระดับระดับประมาณนี้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ไปแบบไปบู๊ไปอะไรหนักมาก การ touch ดีครับ แล้วก็ นะครับ feeling ในการสัมผัสก็ดี การแสดงผลก็สวยงามดีครับ ก็โอเค ยังไงแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตไปปั๊มเวลก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูช่วงแบบชุลมุนช่วงเข้าด้ายเข้าเข็มอีกทีนึงนะครับ มาดูกันว่าจังหวะนั้นเนี่ยเขาจะทำออกมาได้ดีแค่ไหน frame rate จะยังคงนิ่งไหม ตอนนี้ผมก็เล่นเกมมาได้ประมาณ หก นาทีแล้วนะครับทุกคนอยู่ในช่วงกลางๆเกมเนาะเป็นยังไงบ้างสำหรับ feeling ในการเล่น ก็เป็นการเล่นแบบปรับสุดนะครับ ตอนนี้เนี่ยตั้งแต่เริ่มเกมมาจนถึงเวลานี้ก็ยังคงทำออกมาได้ดีอยู่นะครับ มีความลื่นไหล มีความ smooth ดี frame rate ห้าเก้าหกสิบ อยู่ประมาณนี้ครับ แต่ว่าช่วงที่แบบ อยู่หลายๆตัวเนี่ยก็มีแบบร่วงลงบ้างบางจังหวะเนาะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นะครับ โอ้โห มาจากไหนวะเนี่ย โอ้โห โดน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  อือหืออือหืออือหือ โอ้โหเกือบครับทุกคน เนี่ยครับเมื่อกี้ก็จะมีร่วงลงมาแบบห้าเจ็ด ห้าแปดบ้างนะครับ แต่ว่า โดยรวมแล้วผมว่าก็ยังเล่นได้ดีนะทัชก็ยังแบบโอเคอยู่นะครับทัชก็ยังมาตามนิ้วตามมืออยู่ แต่อย่างที่ผมแจ้งไปแหละครับถ้าอยากจะเล่นแบบลื่นๆเลยนะก็ปรับกราฟิกให้มันอยู่ในระดับที่เหมาะสมแล้วกัน ความร้อนมีอุ่นๆมือตามฝ่าหลังแค่นั้นเองนะครับเรื่องความร้อนเนี่ยไม่ไม่ต้องกังวลเลยคือ ถือว่าคุมได้ดีมาก เพราะว่าความร้อนไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่ พอได้ไหมพอได้เนาะผมว่า ทันไหม โอ้โห ทันไหมทันไหมอีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวไม่ทันครับมันมามีตัวมามีตัวมา ถอยดีกว่า
เกียรติยศรอพวกเราอยู่
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เพื่อนเราอยู่ตรงนู้นเพื่อนเราอยู่ตรงนู้นไปช่วยดีกว่า โอ้โหสามตัว สามตัวสามตัวสามตัว มาขอสักตัวไม่ได้ครับโอ้โห เสียใจมาก
ถูกส่งออกไปแล้ว
ก็มีร่วงลงมาแบบห้าสิบต้นๆบ้างนะครับเมื่อกี้ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงแบบปลายๆเกมแล้วเนาะกำลังเข้าได้เข้าเข็มแล้วนะครับทุกคน
ได้เลย
มาเดี๋ยวจะไปออให้ทุกคนดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเพื่อนเราอยู่ฝั่งนู้นละ มาไปไหนจ้าไปไหนไปไหนไปไหนอือหือมันหนาจังเลยวะ อือหือนี่โอ้โห ตายไปเถอะ
ไม่มีใครหยุดข้าได้
เอาบัฟก่อนแล้วกันมันมาไหมมันมาไหม มันมาไหมโอ้โอเคแจ่มเลย มันไปไหนมันไปไหนมันไปไหน ตามครับตาม มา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 นี่ถ้าอยู่ตัวคนเดียวนี้ผมไม่กลัวเลยนะจริงๆโอ้ยตายมันวิ่งตามเรามา ถอยก่อนแล้วกัน พอได้อยู่นะผมว่านี่คือการแบบปรับสุดนะครับทุกคนก็เนี่ยเล่นเล่นได้ขนาดนี้ ไปเรากลับไปเอาไอ้ตายเหมือนเดิม โอ้โหไอ้ตายมันฆ่าเพื่อนเรา
แยกส่วนไปซะ
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละออกมาสิมันไม่ออกครับ
ตามข้ามาเลย
ถอยถอยถอยโอ้โหเพื่อนเราโดนหนึ่งดอก นี่ มันอยู่ตรงนี้ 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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมผมผมไม่รอดครับ โอ้โห นิดเดียวนะ ก็โอเคครับผม จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการเล่นเกม ROV บนเจ้า HONOR X หก C นะครับ ก็เป็นยังไงบ้างสำหรับ feeling ในการเล่น ผมเล่นแบบปรับสุดนะครับ ก็พอเล่นได้ครับผมลื่นไหล smooth ดีเนาะ frame rate ก็มีร่วงลงมาแบบ สี่สิบเก้า ห้าสิบ ต้นๆบ้างนะครับ โดยรวมแล้วภาพรวมแล้วสำหรับการเล่นเนี่ยก็เล่นได้นะครับ feeling ในการ touch ก็ดี แต่แนะนำแบบนี้แล้วกันใครที่ต้องการจะเล่นลื่นๆ ก็ปรับกราฟิกให้มันอยู่ในระดับที่เหมาะสมแล้วกันเนาะโอเค ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ